สวัสดีค่ะ พี่น้องสุขุสุคนมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสาวเนยคือเก่าในช่องอีสานคาบข่าวค่ะพี่น้อง มื้อนี้กับวันที่สามเมษายนเนาะก็เป็นมื้อถ่าย เอ็ม วี ของน้องอุ๋งอิ๋งพี่น้อง หลังจากที่เพิ่นได้ไปทำการเข้าห้องอัดมาแล้ว เออ เข้าห้องอัดแบบผ่านฉลุยความสามารถความมหัศจรรย์ของอุ๋งอิ๋งนี่ก็ถือว่าเลิศเลอ perfect มากค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ถ่าย เอ็ม วี ที่จังหวัดอุดรเนาะค่ะเนาะ แล้วมื้อนี้ก็เป็นการถ่าย เอ็ม วี ของเวงของเพลงจบแบบบ่เท่ซึ่งเพลงจบแบบบ่เท่ของบอสโจเฮาเนี่ย ปล่อยฟรีเลยพี่น้องบ่มีเก็บลิขสิทธิ์บ่ว่าผู้ใดสิเอาไปลองเอาไป cover เพิ่นบ่เก็บลิขสิทธิ์บ่ว่าสิเป็นรถแห่หมอลำทางใดก็ตามเอาไปลองได้ตามสบาย แล้วก็มีคน cover แบบเยอะมาก เนื่องจากมันเป็นลิขสิทธิ์ฟรีนะพี่น้องคน cover หลายแฮงติดอันดับหนึ่งมาแรงอยู่หลายมื้อ เพราะว่าเพลงนี้ก็ถือว่าเป็นเพลงที่ฟังแล้วมันกินใจพี่น้อง ทั้ง เอ็ม วี กินใจ ทั้งเนื้อเพลงกินใจบอสโจเฮ็ดเพลงใดมาก็ปังเพลงนั้น เพลงนี้ก็ลุ้นพี่น้องลุ้นให้ได้สองล้านเก้าแสนวิวสำหรับเพลงจบแบบบ่เท่ในเวอร์ชันผู้หญิงเวอร์ชันน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเฮาเนาะค่ะเนาะแล้วก็มื้อนี้เป็นการไปถ่าย เอ็ม วี แล้วสาวเนยได้เลื่อนไปเห็นอยู่ในเฟซบอสโจ เพิ่นเอาขึ้นว่าครูหมอนอิงกำลังขึ้นสถานะกับอันบ่าวตุ่นเพิ่นว่าบัดได้แท้พี่น้องเพิ่นตัวสาวเนยถึกตัวพี่น้องเพิ่นเอาไปประกอบ เอ็ม วี เพิ่นขึ้นสถานะเพื่อที่จะแคปหน้าจอไปประกอบ เอ็ม วี อันนี้ก็ไปหลงเชื่อเขาเจ้าพี่น้องบอสโจนี่หาตะหลุมพรางมาให้ เอฟ ซี ตกหลุม หาตาแนวมาตั๋ว เอฟ ซี เนาะพี่น้องหมู่เจ้าก็ถืกตั๋วคือสาวเนยแม่นบ่ล่ะบอสโจนี่ตั๋วแม่นตั๋วเฮาตั๋วดีตั๋วดีตั๋วให้แต่เฮาเข้าไปเบิ่งคลิปพอเข้าไปเบิ่งแล้วก็ออกมาบ่ได้จักว่าติดอีหยังอยู่หั่นเพลงจบแบบบ่เท่เวอร์ชันอุ๋งอิ๋งนี่ก็ถือว่ามีหลายๆคนคาดหวังว่ามันสิออกมาดีออกมาปังคือหลายๆเพลงที่น้องร้อง เพราะว่าพื้นเสียงของน้องมันเสียงที่แบบ เสียงดีอยู่แล้ว เสียงน้องเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้ว ยิ่งมาลองแก่บอสโจ ยิ่งเป็นกระแส ยิ่งเฮ็ดให้คนอยากติดตามเฮ็ดให้คนอยากเข้าไปรับชมเฮาก็ท่าเบิ่งว่าเพิ่นสิปล่อย เอ็ม วี เพลงออกมามื้อใดเพราะว่ามื้อนี้ก็ทำการถ่าย เอ็ม วี แล้วเนาะพี่น้อง ที่เพิ่นมาอยู่จังหวัดอุดรสถานที่ใดสถานีหนึ่งเพิ่นก็บ่บอกว่าเฮ็ดอยู่ไสสาวเนยก็บ่ได้เข้าไปเบิ่งว่าเพิ่นไปถ่ายทำอยู่ไสได้เพิ่นก็ถ่ายทำแบบพี่น้องมีอุ๋งอิ๋งมีครูหมอนอิงมีบ่าวต้นมีหยังหลายคนมากแบบบอสโจนี่ถือว่าเว้าหยังแล้วเฮ็ดเลย อืม แล้วหลายๆคนก็เห็นเห็นคนจ่มในกลุ่มพี่น้องมื้อนี้สาวเนยเห็นคนจ่มในกลุ่ม เขาไปส่อง YouTube มันมืดมือเลยมื้อนี้เพิ่นคือบ่ลงให้เบิ่งแน่น้อเพิ่นว่าอันบอสโจบ่พากันลงให้เบิ่งว่าอั่นเบื้องหลังการถ่าย เอ็ม วี เป็นจั่งใดคนท่าเบิ่งเพิ่นก็ทันได้มีเวลาลงเนาะเพิ่นหัวตะลงวังบางใดๆนี่สาวเนยเห็นอยู่ เพิ่นก็ตั๋วอีกแล้วพี่น้องตั๋วว่าครูหมอนอิงไปหาอั่นคบกับผู้นั้นผู้นี้บ่ได้แท้ก็ประกอบ เอ็ม วี โอ้ยนี่ล่ะพี่น้อง คือจังหวะเนาะเพิ่นการตลาดเพิ่นดีบอสโจยมนินทร์นี่การตลาดดีสุดแนวบ่ว่าสิอิหยังออกมาก็ตาม เอ้าผู้ใดสิเพลงติดหนึ่งในมาแรงเป็น สามสี่ มื้อปานนั้นเนาะคันบ่แม่นบอสโจ เพลงแบบที่ออกมาล่าสุดเนี่ยจบแบบบ่เท่ติดหนึ่งในมาแรงของประเทศไทยต่อกันหลายวันมากแล้วแบบทะลุแบบ ยอดวิวทะลุล้านทะลุสองล้านจนแบบเหลือเชื่อพี่น้อง บางคนก็ออกมาวานพวกมักดราม่าเนาะ ก็ว่าปั่นวิวเองปั่นวิวจั่งใดก็ได้เอ้าคันเพลงมันบ่ม่วนปั่นปานใดมันก็บ่ขึ้นเด้พี่น้องอีหลีคันเพลงมันบ่ปังปั่นปานใดมันก็บ่ขึ้นอันซุมดราม่านั่นก็อย่าดราม่าหลายว่าเขายิงแอดว่าเขาจั่งซั้นจั่งซี้ สิไปยิงแอดหยังแต่ผู้ติดตามเขาในช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็สองล้านแล้วพี่น้อง แม่นบ่คัน ผู้ติดตามก็สองล้านแล้วสิไปยิงแอดให้เสียเงินเฮ็ดหยังยิงแอดบ่แม่นยิงฟรีๆเด้อจ้ามันต้องเสียเงินบอสโจนี่บ่ต้องยิงแอดยากบอสโจเนี่ยการตลาดอย่างเดียวอะค่ะเพราะว่าการตลาดเพิ่นดีอีหลี แล้วเพลงจบแบบแบบบ่เท่เวอร์ชันอุ๋งอิ๋งก็ลุ้นให้ได้สองล้านเก้าแสนวิวเนาะสาวเนยก็ว่าทะลุแน่นอนเพราะว่าอุ๋งอิ๋งร้องเพลงใดออกมาก็ปังบอสโจเฮ็ดเพลงใดออกมาก็ปังแล้วเพิ่นเป็นคนเว้าแล้วเฮ็ดเลยแหมพี่น้อง เว้าหยังแล้วเพิ่นก็เฮ็ดเลยเฮ็ดออกมาได้ดีซุแนวพร้อมเดะ อันสาวน้อยเพชรบ้านแพงซุมื้อนี้ก็บ่แม่นว่าใช้น้อยเด้อค่ะไปไปเล่นอยู่ไสก็ ก็เลิศก็ปังผู้ใดจ้างไปไสก็เวทีมันเขาเอิ้นหยังล่ะลานลานเบิ่งคอนเสิร์ตลานเบิ่งหมอลำใหญ่ปานใดก็เต็มส่ำนั้นอีหลีคันน้อยก็ยัดกันคือปลากระป๋องคันใหญ่ก็เต็มก็ยัดคือเก่า ไปไสก็ฟีเวอร์ไปไสก็ แบบเต็มซุหม้องอะจนคนเหงือจนคนง้อว่าแบบอ่ะนี่ล่ะคันพวกอคติเด้อฟังไว้เด้อซุมอคติ คันเพิ่นบ่ปังอีหลีคนสิแห่ไปเบิ่งหยังปานนั้นแม่นบ่ล่ะพี่น้องผู้ลางคนบินมาแต่เหนือผู้ลางคนบินไปแต่ใต้ บ่แม่นว่ามีแต่ จ้างไปกรุงเทพกรุงไทยจ้างไปพัทยาระยองมีหมดเด้อพี่น้องแล้ววันที่เจ็ดเออวันที่เจ็ดพะนะขออภัยค่ะเดือนกรกฎาเนี่ยเดือนเจ็ดเนี่ย ก็สิเป็นเดือนที่เพิ่นปิดฤดูกาลเนาะแต่สาวน้อยจำบ่ได้ว่ามื้อใด เพิ่นน่ะ ประกาศชัดเลยว่ามื้อปิดฤดูกาลผู้ใดมีคิวงานเอาง่ายๆผู้ใดที่ว่างที่หยังก็เตรียมตัวไปเลยพี่น้อง เพราะว่ามื้อนั้นสิปังแรงสิเป็นการแสดงที่ปังมากๆเป็นการแสดงที่ปิดฤดูกาล ปิดฤดูกาลทุกๆปีบ่มีอุ๋งอิ๋งเด้ปีนี้มีพี่น้องมันต้องมีอิหยังที่พิเศษกว่าเก่าสำหรับปิดฤดูกาลนี้เนาะ เว้าถึงอุ๋งอิ๋งนี่ก็เป็นสาวน้อยฟีเวอร์ที่ว่าไปไสคนก็นำไปพี่น้องมาหลอกมาไล่เป็นแสนเป็นหมื่นแล้วที่ว่าล่าสุดที่ว่าเฮ็ดเรือนหลักล้านเพิ่นเฮ็ดงานบ่กี่เดือนเพิ่นได้เงินมาเฮ็ดเรือนหลักล้านพี่น้อง งึดสะออนสะง้อนำเพิ่นเนาะพี่น้อง เออ แล้วครูหมอนอิงกับพ่อยได้ไปนำบ่แม่นแต่ครูหมอนอิงบ่ว่าสิเป็นแม่ติ๋มหรือว่าทุกคนในวงพากันเฮ็ด YouTube แซวซ่าพากันเฮ็ดเพจแซวซ่าย้อนว่าหยังว่าติมีผลพลอยได้เพราะว่าอัดคลิปอุ๋งอิ๋งลงอัดคลิปการเคลื่อนไหวในวงสาวน้อยลงก็มีคนเข้าไปเบิ่งไปติดตาม แม่ติ๋มตะกี้บ่มีคนติดตามซุมื้อเนี่ย คนติดตามหลายหมื่นพี่น้องแล้วก็มีรายได้เข้ามาเป็นรายได้เสริมจากการที่แสดงหมอลำค่ะนั่นแหละค่ะบ่ว่าสิเป็นครูหมอนอิงลาออกจากครูมาเป็นผู้ติดตามอุ๋งอิ๋งผู้เจ้าคิดเบิงเขามาอยู่ในสาวน้อยปึ๊บได้เป็นนางเอก เอ็ม วี พร้อม ผู้ใดสิบ่อยากเป็นแล้วเป็นผู้ติดตามแล้วมีชื่อเสียงนำแล้วก็มีคนรู้จักหลายเออแล้ว เอ็ม วี นี่ก็ถือว่าต้องเป็น เอ็ม วี ที่ perfect แล้วก็ปังมากๆสาวเนยถาเบิงแฮงพี่น้องพี่น้องก็ถาเบิงคือกันแม่นบ่ล่ะเออก็ถาเบิงนะคะว่ามันสิปังสิเลิศส่ำใดสำหรับมื้อนี้ก็มาโสเหล่ส่ำนี้แหละค่ะพี่น้องโสเหล่ว่าบอสโจตั๋วซะแม่นตั๋วคักตั๋วแหน่ตั๋วว่าหมอนอิง ไปหาคบกับผู้นั้นผู้นี้โอ้ย ตั๋วสาวเนยได้ตั๋วผู้อื่นได้นำแหละนั่นแหละค่ะพี่น้องจั่งใดก็ฝากไว้นำค่ะ